สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระเก่าแล้วก็มีไอ้นี้ นี่ เอเขาเรียกอะไรเนี่ย อม ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรวะ ยักษ์อะนี่ น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะพี่นะ เหมือนในที่เป็นราหูอะนี่เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ เนื้อทองเหลืองโคตรตันอะ มาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ แต่อันนี้ราคาห้าร้อยนะพี่ ที่เหลือละที่เหลือนี่นะ ที่เหลือก็สี่สิบสามในการ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบทุกชิ้น ยกเว้นอันนี้ อันนี้ห้าร้อย มีมาฝากด้วยพี่นะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตาตะค่ะ น้องแรมได้เลย สวยๆจึ้งๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่งเนาะให้มันดูแบบชัดๆนิดนึง มาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่หมายเลขที่หนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่โฟกัสพี่ เดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะคะใจเย็นๆนะคะ มันมองไม่เห็นกล้อง อ่าเห็นแล้วนี่ หมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จนะพี่นะนี่สมเด็จนะพี่นะ สวยๆจึ้งๆเขาเลี่ยมไว้อะเหมือนจะเอากรอบเงินออกขายนะพี่นะ นี่ค่ะ วัดบวรวิหาร ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่หมายเลขที่หนึ่ง นี่ค่ะ วัดบวรนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองก็เป็นพระ อุปคุต นะคะพระอุปคุตกระไหลทอง สนใจทักได้เลยติดต่อได้เลยพระอุปคุต ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม อันนี้เป็นพระกลิ่ง พระ กลิ่งไม่รู้ที่เนาะ พระดีไม่รู้วัดที่ชอบก็ทักหาน้องแรมได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหมายเลขที่สาม ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหานะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ อันนี้ขุนแผนขี่กะโหลกหมายเลขที่สี่ของหลวงพ่อกวย นี่ค่ะชุดลงกุ นี่ค่ะ สวยจริงโคตรหนึบอะหมายเลขที่สี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้าอันนี้เป็นพระกริ่งโคตรเก่า นี่ค่ะปิดได้เลยหมายเลขที่ห้า กริ่ง หมายเลขที่ห้านะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก นี่ค่ะ อันนี้เหรียญจุฬาลงกรณ์ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นแบบ แบบเงินอะแล้วก็อันนี้เป็นทองแดงแล้วก็นี่เป็นทองเรียกสามกษัตริย์นะพี่เนาะนี่ ปิยมหาราชปิดได้เลยนะหมายเลขที่หก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่น รุ่นพิเศษ หมายเลขที่เจ็ดนะพี่นะ วัดบางพระ สนใจติดต่อน้องแรมได้เลย ติดต่อมาหาได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระสังกัจจาย อันนี้ น้องแรมว่าเป็นหลวงพ่อเปิ่นเหมือนกันนะพี่นะนี่ วัดบางพระแต่เป็นสังกัจจาย ปิดเรื่อยๆโคตรเจ๋งหมายเลขที่แปดต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า สมเด็จอรหัง จัดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคาแบ่งให้นี่ โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ค่ะดูหมายเลขให้ถูกต้องบอก อี พี ให้ถูกต้องนะ อี พี เก่าไม่ต้องถามนะพี่ขายแบบหมดเป็นชุดๆไปแล้วนะ ไม่มีเหลือแล้วต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด นางพญาเนื้อดินสวยจึ้งคนึงหาติดต่อน้องแรมได้เลยนี่โคตรดึก บอกไว้เลยนางองค์นี้ใช้ได้ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง เป็นขุนแผนขี่กระโหลกอันนี้ออกองค์สีขาวๆแต่ไม่ใช่ชุดลงกุนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปิดได้เลยหลวงพ่อกวย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อแพร นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อแพร ปิดได้เลยอายุครบเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบปีหรืออะไรเนี่ยนี่ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ เป็นนางกวักเป็นไม้แกะนะพี่นะ เป็นเครื่องราง ปิดได้เลยสนใจทักได้เลยนะพี่โคตรสวยอะ ไม้แกะเป็นนางกวักนี่ก็โคตรเก่านะพี่นะเลี่ยมเนื้อขึ้นคอได้เลยนะพี่จัดจัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า นี่ค่ะอันนี้เป็นพระเนื้อผง พระเนื้อผงเดี๋ยวดูอีกทีนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไร นี่ค่ะเจ้าพร้อมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อพระอาจารย์มั่น นี่ค่ะปิดได้เลย รูปหล่อ อาจารย์มั่นหมายเลขสิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด นี่ค่ะอันนี้เป็นชัยวัฒน์ พระกริ่งชัยวัฒน์ นี่ค่ะเป็นเหมือนแบบหล่อโบราณนะพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่หลิน เจริญพรด้านบน นี่ค่ะออกที่มุกดาหารนะพี่นะ ปืนแตกมหาปราบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า อันนี้เป็นวัดพระพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพระกรุวัดพระพิมพ์ใหญ่ ปิดได้เลย องค์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เนาะเขาเรียกพิมพ์ใหญ่ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ นี่ค่ะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อนี้ เหรียญอัปปาก้านะพี่หลวงพ่อนี้ ออกอำเภอเมืองกำแพงเพชรนี่ค่ะปีสองศูนย์ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ ปิดได้เลยสวยจึ้งนี่เก่าจัดประหลัดบอก ติดต่อน้องแรมได้เลยหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง อันนี้เป็นเหรียญนะพี่นะ วัดพันอ้นเชียงใหม่ คงไพลีพินาศ ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ดุล เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลย เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลหมายเลขยี่สิบสามต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านนี่ค่ะโอ้ยโคตรเก่า โคตรเก่านี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า นางกวักผงน้ำมันหลวงพ่อกลวย นี่ค่ะโอ้โหโคตรเก่าบอกไว้เลย ชอบชิ้นไหนโคตรจึ้งอ่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก อันนี้หลวงปู่ อันนี้หลวงปู่ทวดนะพี่เนาะนี่ ปิดได้เลยเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะอ๋อเขาเขียนไว้วัดพระโคะ ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบหกต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะเหมือนจะเป็นชินเงินอะ ใช่หลวงปู่สุขหรือเปล่าเนี่ยยันเหมือนเป็นหลวงปู่สุขนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย ติดต่อมาได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปดจอบแยไข่ปลาจอบหลวงพ่อเงิน สวยจริง ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะติดต่อได้ทางไลน์ใต้ช่องนะมันมีเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะอยู่ใต้ช่องนะพี่ติดต่อมาหาน้องแรมนะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้านี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อลำไย รูปหล่อหลวงพ่อลำไยนี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อชิ้น หลวงพ่อชื่น นี่ค่ะ ปิดได้เลยออกที่ระยอง จัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด พระกิ่งอุปคุตกิ่งเขมรนะพี่นะ อันนี้มันจะเป็นเนื้อชินนะพี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องก่อนทักหานะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสองนี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวัสดิ์ ปิดได้เลยปิดได้เลย จังหวัดสระแก้วปีสี่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสามพระเนื้อชินลีลากำแพงเพชร มีสองหน้านะพี่นี่ลีลากำแพง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่อันนี้ขุนแผนหลวงพ่อกล้วย โอ้เนื้อดิน ใหญ่จริงนี่ สวยด้วยหมายเลขสามสี่ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อทองชุบ เหรียญหลวงพ่อทองชุบนี่ค่ะ งานผ้าป่ากฐินนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหกสมเด็จปกโพ เนื้อผงด้านหลังมี ไม่มียันนะนี่ ใครรู้ที่ต้องจัดนะพี่นะจัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดอันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตนะพี่นะเหรียญทองแดง อ๋อใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หลวงพ่ออะไรเนี่ย มหาวิบูลย์อะ จังหวัดตาก ตอนแรกเจ๊หาว่าเป็นสมเด็จโตนะหมายเลขสามสิบเจ็ดถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปดนี่ค่ะเป็นเต่าหลวงพ่อเงิน เก่า โคตรเก่าอะ เต่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า อันนี้เป็นกรุนางพญาไม่ได้ตัดครีบนะพี่นะ ไม่ได้ตัดครีบ นี่ปิดได้เลยเนื้อดิน หมายเลขสามสิบเก้าต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ หมายเลขสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอะไรเนาะอันนี้ปู่ชีวก รุ่นแรกพระอาจารย์ อาจารย์อะไรเนี่ยธนเทพ พรหมสิทธาจารย์ ได้เลยเหมือนฤาษีนะพี่นะหมายเลขสี่สิบต่อไปก็สี่สิบเอ็ดก็เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผง นี่ค่ะสวยจึ้ง เก่าจริง บอกไว้เลยน้องเจเลมบอกเก่าจริงหมายเลขสี่สิบเอ็ด ต่อไปก็สี่สิบสอง สี่สิบสองชิ้นโคตรใหญ่อ่ะนี่ เป็นเนื้อดินอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ลีลากำแพงเหรอนี่กำแพงศอกอะไรเนี่ย องค์โคตรใหญ่พี่นี่เนื้อดินนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ชอบก็ติดต่อน้องแรมได้เลยองค์ใหญ่หมายเลขสี่สิบสอง นี่โคตรใหญ่ดูสินี่เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ นี่เขาเรียกกำแพงศอกเนาะ ใช่ไหม เจ๊ก็เรียกน้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะพี่นะต่อไปก็สี่สิบสาม อันนี้เป็นกะลาหลวงพ่อน้อยราหูอมจันทร์ กะลาหลวงพ่อน้อยนี่ค่ะ ปิดได้เลย ปิดได้เลยนะสนใจปิดได้เลย หมายเลขสี่สิบสามนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนี่คือสังกระจายนี่ ราหูอมจันทร์เหมือนกันเป็นเนื้อทองเหลืองโคตรหนักอ่ะหนักเป็นกิโลนะพี่นะ อันนี้ปิดไว้ที่ห้าร้อยใครชอบทักได้เลยติดต่อมาได้เลย นี่ค่ะเป็นเนื้อโลหะ สนใจทักได้นะพี่นะติดต่อน้องแรมได้เลย ชอบที่ไหนบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะจะได้รู้เนาะเวลานั้นเจ๊จะแรมจะได้เอ้ยน้องจะแรมจะได้บอก ส่งรูปให้ถูกนะพี่นะเอาฝากพี่พี เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ